เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูเกม NFT ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง test beta รอบที่ สอง ครับ และก็มีกำหนดแผนนะครับ จะเปิดให้บริการเรานะครับผมวันไหนบ้างอะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ และเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับ มี NFT แจกนะครับ เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครับ คือทางทีมงานนะครับได้ส่งเรื่องมาให้กับผมให้โปรโมทนะครับในช่วง ซี บี ที รอบที่ สอง ครับ ให้กับเพื่อนๆครับ แล้วก็ใครที่นะครับทำกิจกรรมในคลิปนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นครับ แจก ห้า ตัว NFT ครับผม ใครจะเป็นผู้โชคดียังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูเงื่อนไขหลังท้ายคลิปครับ แล้วหลังจากนี้ครับเราไปดูในส่วนของเว็บไซต์กันก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปโหลดเกมโหลดยังไงติดตั้งไงเล่นยังไงครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ จากหน้าเว็บครับ นี่คือเกม PetaRush PetaRush เนี่ยก็คือเป็นตัวเกม NFT เกมใหม่ครับ ตอนนี้ก็คือช่วง สาม เดือนก่อนหน้านี้ก็คือเปิด test beta รอบแรกนะครับ และก็รอบนี้ก็คือ test beta รอบที่ สอง ครับ จากวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สาม มกราครับ นี่คือช่วง test beta รอบที่ สอง ครับ และหลังจากวันที่ สี่ มกราขึ้นไปครับ ก็คือจะเริ่มขายตัวละคร NFT แต่ถ้าใครดูคลิปนี้ครับ มีแจกให้เพื่อนๆฟรีครับ ห้า ตัว NFT ครับผม โอเค ในตัวเหรียญครับ นี่คือโทเค็นของเกมนี้ครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือเราเนี่ยจำเป็นต้องมีโทเค็นตัวนี้ครับผม หรือเป็นตัวการ์ดที่จะเอาไว้ใช้เข้าร่วมแข่งขันนั่นเองครับ และพอเราได้เจ้าตัวนี้มานะครับ เราก็ join Peta Token นะครับ join ออกมาก็คือนะครับ เราเนี่ยจำเป็นต้องชนะ หนึ่ง ใน สี่ เท่านั้นครับ เราถึงจะมีสิทธิ์ได้เหรียญเจ้าตัวนี้มาครับ เหรียญนี้ครับก็คือ Win to Earn นะสำหรับชื่อเหรียญนะครับโทเค็นเนี่ยก็จะมีอยู่สองโทเค็นนะครับโทเค็นแรกเนี่ยก็จะเป็น Peta Token Peta Token เนี่ยก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้นะครับผม แล้วพอเราได้ Peta Token เนี่ยถ้าเราอยากจะถอนออกนะครับ ถอนออกเนี่ยจำเป็นต้องใช้ MetaMask นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไป Connect MetaMask นะครับอ่า Connect เกมนี้ยังไงนะ แล้วก็พอเราได้เหรียญนี้จากการแข่งขันนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่เนี่ยเราได้ reward มาใช่ไหมเราก็ exchange ครับผม exchange โดยการ swap เนี่ยเป็นเหรียญ เอ็ม เอส ยู แล้วเอา เอ็ม เอส ยู เนี่ยไปเทรดขายใน Marketplace นั่นเองครับเทรดขายยังไงเดี๋ยวเราค่อยพูดกันครับอ่ะโอเค อันนี้คือฟังก์ชันนะครับผม แล้วทีนี้เรามาดูตัว body หรือร่างกายของเราครับอ่ะเขาทำสัญลักษณ์ต่างๆอะไรนานาไว้แล้วนะครับ มันก็คือแฟชั่นนั่นแหละ ถ้าเราพูดกันตรงๆนะครับ แต่แฟชั่นทุกพวกนี้นะครับจะมีค่าสถานะของมัน เริ่มแรกนะครับก็จะมีหมวก อ่า ก็จะมีหัวนะครับ รองลงมาก็คือ อ่า มือนะ อันนี้ก็ร่างกายนะครับ ร่างกายก็อาจจะเป็นพวกแบบเสื้ออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือองค์ประกอบของมันทั้งหมดครับ back leg นะครับผม hand body อ่า head นะครับ hat นะ โอเค ตามนี้ และทีนี้ครับผมเราไปดูในส่วนของอย่างอื่นครับนี่นะการ earn อย่างที่ผมพูดครับรูปแบบของการ earn ก็คือนี่นะ earn จะมีอยู่สองโทเค็นเนาะโอเคแล้วก็การ breed การ breed เนี่ยหมายความว่าการที่เราเอาตัว NFT สอง ตัวนะครับเพื่อ breed หรือการผสมพันธุ์นั่นเองพอผสมพันธุ์ออกมาเราจะได้ตัว PETA ที่มีค่าสถานะ ถ้าใครดวงดีในการ breed หรือผสมนะครับก็จะได้ตัวที่มัน rare ขึ้นครับมีค่าสถานะอะไรบางอย่างที่เป็นตัวโกงในการแข่งขันนะครับเราก็จะได้ไปแล้วก็นำไปขายใน Marketplace เนี่ยมันก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าชาวบ้านนั่นเองครับอ่านี่ก็จะเป็นแบบสัญลักษณ์ตัว NFT นะครับเวลาเราซื้อมาเนาะนี่ก็คือ roadmap นะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้วางแผนไว้นะครับตอนนี้ณปัจจุบันนะครับเราอยู่เคาน์เตอร์ที่สี่นะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ที่สี่เนี่ยก็จะเป็น closed beta closed อ่า closed beta test นะครับก็คือรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สองและเป็นรอบสุดท้ายนะครับในการ test beta พอ test beta เสร็จนะครับก็จะมี Marketplace run นะครับก็คือจะเปิดขายตัว NFT ใน Marketplace แหละนะครับผมก็คืออย่างที่ผมพูดนะหลังจากวันที่สามวันจบ test beta รอบสองนะครับก็จะเปิดขายตัว NFT และทีนี้นะครับ New Game Feature ตัวเกมนะครับก็จะเปิดให้บริการแล้วนะเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้แล้วก็ earn เหรียญได้ครับก็จะมี quest และอ่าก็จะมีเรื่องของ quest ประจำวันนะครับและก็ความสำเร็จที่เราต้องเล่นไปแล้วตาม quest ความสำเร็จ และเราก็จะได้รับเหรียญพวก PETA อะไรแบบนี้ครับก็จะมีแจ็คพอตอ่าลอตโต้ลอตโต้ เพื่อนๆอาจจะคุ้นๆนะครับคำว่าลอตโต้นะก็ใครไม่ชอบเสี่ยงก็อย่าไปเล่นนะครับเราทำ quest ประจำวันแล้วก็ quest ความสำเร็จแล้วก็เข้าไปแข่งขันเพื่อที่จะ earn เหรียญต่อวันอย่างเงี้ยผมว่าโอเคแล้วนะครับพอเข้าหน้าเว็บมาเนี่ยเริ่มแรกนะครับให้เพื่อนกดดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆจะเล่นใน iOS ก็ได้นะถ้าเป็นมือถือนะครับจะเล่น Android ก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆผมเนี่ยก็จะเล่น Android นะผมจะดึงเข้าโปรแกรมจำลองนะครับถ้าผมเล่นในคอมเนาะก็กดดาวน์โหลดครับตรงนี้อ่ามันก็จะเด้งอยู่ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างเนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดตัว Android ให้กับเรานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว test อยู่นะ เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เรากดไปที่ Marketplace ครับ กดไปที่ Marketplace เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นคำตรงอ่าตรงขวามือนะครับคำว่า Login ให้เรานะครับสร้างบัญชีกระเป๋า Wallet ของเราก่อนนะอ่าให้เรานะครับกด Login ครับ แล้วก็เราต้องไปติดตั้งนะครับ MetaMask หรือเรามี Wallet อย่างเช่น บี เอ็น บี อ่า GameFi อะไรแบบนี้ครับ เราก็กด Wallet Connect ก็ได้ แต่ว่าผมจะเล่นใน MetaMask นะครับ ผมก็จะกด MetaMask ครับ แล้วก็เชื่อมต่อ MetaMask ครับผมอ่ะพอเรากดเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะถามให้เรานะไป Connect Wallet อีกครั้งนะครับ เราก็ส่ง Message ไปที่ MetaMask ของเราครับปึ๊กอ่า แล้วทีนี้เราก็กด sync นะครับผมระหว่างพอกด connect เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหน้าตาแบบนี้นะอ่าหน้าตาแบบนี้นะครับเขาเนี่ยต้องการให้เรานะครับทำการลิงก์กับอีเมลนะครับหรือลิงก์เพื่อลิงก์กับอีเมลที่เราจะเข้าเล่นเกมนั่นเองครับให้เรากด next step ครับผมกับอีเมลนะให้เรากด connect ครับอ่าพอเรากด connect เนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาให้เรา log in MetaSense ใช่ไหมแต่เราเนี่ยยังไม่มี ไอ ดี อะไรนะครับให้เรากด sign up นะครับผมกด sign up ตรงนี้แล้วก็สร้างกระเป๋านะครับอ่าแล้วก็สร้างใส่อีเมลเข้าไปใส่ password ต่างๆแล้วก็ verify code จากอีเมลนะครับไปเอาโค้ดจากอีเมลที่เราลงทะเบียนเนี่ยไปเอามาใส่นะครับพอ sign up เสร็จปุ๊บนี่ก็คือการลงทะเบียนครับหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้า login ครับผมพอเรา login อะไรเสร็จปุ๊บยืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับนี่มันก็จะขึ้นตรงนี้นะอ่าอันแรกเนี่ยก็จะเป็น wallet นะครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอีเมลนั่นเองนะโอเคเนาะอ่าอันที่สองก็คืออีเมลพอมัน sync อีเมลเรียบร้อยเราก็จะเข้าเล่นเกมเราก็จะใช้อีเมลนี้แหละเป็นตัวนะครับเข้าเล่นเกมเพื่อ sync NFT นะครับเวลาเราจะซื้อ NFT เนี่ยเราต้อง sync ตรงนี้นะครับผมตรงกระเป๋าของเรานะครับก็คือกดตรงนี้นะโปรไฟล์เสร็จปุ๊บแล้วก็กด Inventory ครับพอกด Inventory เนี่ยเราจะเห็นเกมนะครับนี่ก็คือเกม PetaRush ตรงนี้ครับนี่ก็คือตัว NFT ของผมนะครับที่ผมได้ทำการซื้อมานะนี่ก็คือตัว NFT ของผมนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้แหละครับตัว NFT นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเล่นให้กับเพื่อนดูครับตัว NFT เนี่ยมีอะไรบ้างนะก็คือเราจะเห็นตรงนี้นะครับอ่าคาร์ดนะคาร์ดคาร์ดของเรานะครับผมแล้วก็มีธาตุด้วยนะของผมจะจะเป็นธาตุไฟนะครับอ่าธาตุไฟนะนี่ก็จะมีเลขกระเป๋าอะไรของเรานะครับเพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของตัว NFT อ่ะเรามาดูตรงนี้ครับตรง part อุปกรณ์หก part ที่ผมพูดให้เพื่อนฟังครับเนี่ยเห็นไหมหัวอ่าก็จะเป็นธาตุนะครับอ่าธาตุธาตุน้ำนะนี่นะขาก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับนี่ตรงนี้แหละคือสำคัญครับเรื่องของธาตุนะของ body ต่างๆแล้วก็เรามาเห็นนะครับอ่าตัวค่าสถานะของมันด้วยครับนี่มันก็จะมีค่า Con นะครับหกสิบเจ็ด Strength หกสิบหก Int เจ็ดสิบเอ็ดพวกนี้แหละครับค่าพวกนี้นะพอเราอ่า breed มันออกมานะหรือเราเอาเอาไปผสมหรือเราจะเอาไปซื้อใน Marketplace เนี่ยเราจะเป็นต้องรู้ค่าพวกนี้ครับคือค่าพวกนี้มันจะเป็นค่าสถานะที่เอาไว้แข่งขันนั่นเองครับอ่าให้เรากดเข้ามาที่ Store ก็ได้นะครับอ่า Store นะแล้วก็ PetaRush ตรงนี้นะครับนี่ปึ๊บอ่าตรงนี้แหละครับก็คือจะมีคนเริ่มขายแล้วนะครับผมจะมีคนเริ่มขายเจ้าตัวเพต้าเนี่ยเห็นไหมตัวเพต้านะครับก็จะเริ่มขายแล้วอ่ามีกี่พันตัวเนี่ย สามพันสามร้อยเก้าสิบ ตัวก็มาเลือกเพต้าได้นะครับผมราคานะราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ต่ำสุดก็ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับโปรแกรมจำลองนะครับ แอล ดี นะที่ผมใช้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยละกัน โอเค พอหน้าล็อกอินครับ นี่เห็นไหมตัวหน้าล็อกอินนะครับ มันก็จะล็อกอินด้วย MetaSense MetaSense เนี่ยผมพาเพื่อนๆไปดูแล้วนะครับ ว่าสมัครยังไง แล้วก็เอาเอาอีเมลนั้นเลยครับ เข้ามาล็อกอินตรงนี้ มันถึงจะเชื่อมกันนะครับ ระหว่างกระเป๋าที่มีตัว NFT ของเราเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้เราเข้ามาสู่หน้าตัวเกมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเริ่มแรกเนี่ยเราเราไปดูหน้า interface ต่างๆก่อนครับ ก็จะมีในส่วนของ Shop นะครับ นี่นะ จะมีในส่วนของ Shop ครับ ก็จะมีเพชรนะครับ ก็จะใช้ในส่วนเพชรแดงนะ อาจจะต้องใช้เพชรแดงในการซื้อตั๋วอะไรต่างๆนานาครับ เพื่อที่จะไป earn เหรียญนั่นเองครับ อ่า อันนี้อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็มีให้เราซื้อนะ ก็ใช้ตั๋วอ่าแต้มนี้นะครับ อ่า แต้มนี้ในการซื้อตั๋วเข้าแข่งขันนะครับ คือแต้มนี้เนี่ยมันได้จากการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างได้ง่ายมากนะครับผม เราสามารถเข้าแข่งขันเล่นแบบฟรีเลยนะ ฟรีแล้วเราก็จะได้แต้มตัวนี้นะครับ แล้วก็มาซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วนี้ก็คือเป็นตั๋วเข้าแข่งขันนะ โอเคเนาะ ก็อันนี้จะเป็นเรื่องง่ายนะครับ อ่า เรามาดูอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็คือซื้อพวกขวดเพิ่มไปอัปเกรดตัวเพต้าของเราต่างๆนานาครับนี่นะ อ่า น่าสนใจเนาะ น่าสนใจครับ นี่ ก็อย่าลืมนะครับมารับตั๋วฟรี ticket ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยก็จะมีตั๋วฟรีให้เรา เริ่มแรกเนี่ยเขาให้ตั๋วเรามา ห้าสิบ ตั๋วครับในการที่จะล่าไอ้ตัวเหรียญตัวนี้นะครับ เพื่อที่เอามาอัพของอัพเพต้าของเราครับ โอเค นี่เป็น gem นะครับ gem เนี่ยเพชรแดงเนาะเพชรแดงเนี่ยก็จะซื้อของที่มัน rare ขึ้นไปครับ เพื่อที่จะเอาไปเพิ่มอ่าส่วนของ damage อะไรต่างๆของเพต้าของเราครับอ่ามีกิจกรรมด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกิจกรรมนะ ถ้าใครนะครับสามารถซื้อเติมเพชรตรงนี้ได้นะครับเติมเพชรเนี่ยก็ต้องเติมกับร้านในเกมนะครับอ่าก็คือเติมกับในเกมเลยเนาะ ถ้าเติมกับในเกมเนี่ยก็จะสามารถนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูอีเวนต์ตรงนี้ได้เขาก็จะมีนะครับเรื่องของไฮไลท์หรืออีเวนต์นะครับ เพื่อนๆติ๊กเข้าตรงลิงก์นี้นะครับ มันก็จะมีเรื่องละเอียดนะครับของอีเวนต์ใน closed beta รอบสองนี้เนาะ ก็มีรางวัลมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูอีเวนต์ได้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับในหน้าจอตรงนี้ให้เรารู้และก็ทราบกันหมดเลยนะครับ ก็กิจกรรมมากมายเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มแรกเนี่ยเรามาดูตัว interface ต่างๆของมันก่อนแล้วกันครับ ตัว Record นะครับนี่ Record เนี่ยก็คือการแข่งขันนะอ่าก็ Setting เราไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้า interface ข้างล่างครับ ก็คือเพต้าของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพต้าครับ นี่เป็นเพต้าที่เป็นอ่าตัวฟรีก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวฟรีนะ แต่นี้ก็คือตัว NFT ที่ผมพาเพื่อไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับนี่นะที่ผมซื้อมาเนาะก็คือตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับเข้าแข่งขันนะครับผมโอเคอ่าต่อมาก็คือเรื่องของไอเทมนะครับผมนี่ไอเทมของเรานะตอนนี้เรามีแค่ตั๋วเข้าแข่งขัน ห้าสิบ ตั๋วครับเพื่อที่จะไปล่าเหรียญนะครับมาอัปเกรดตัวเพต้า NFT ของเราครับตอนนี้คือเราสามารถล่าอ่าอัปเกรดตัว NFT ของเราได้เลยนะก็คือตัวนี้นะครับผมอ่าอัปเกรดยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันวิธีอัปเกรดครับผมวิธีอัปเกรดเนี่ยตัวเพต้าของเราอัปเกรดยังไงก็คือ ให้เราติ๊กตัว NFT ที่เราซื้อมานะครับ ก็ไปกดตรงนี้ครับอ่าพอกดตัวนี้เราสามารถเช็คได้ครับค่าสถานะของเรานะครับโอ้ค่อนข้างสูงนะค่าสถานะเราสูงมากเลยนะครับผมเรื่องของอ่า linear ความแม่นยำนะครับในการวิ่งตรงอย่างนี้นะก็เจ็ดสิบแปดเลยนะครับความแม่นยำในการโค้งนะครับ curve นะก็แปดสิบสามอ่าเราสามารถดูตรงนี้ได้ครับเลือด เอช พี นะครับเลือด เอช พี เนี่ยถ้าเลือดเราหมดเนี่ยเราจะวิ่งช้านะครับอาจจะลืมนะเราจะวิ่งช้าแล้วก็มีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ข้างล่างเนี่ยที่เป็นสีแดงสีส้มสีฟ้าสีเขียวเนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์สล็อตครับเราเนี่ยจะเป็นต้องใช้พวกสล็อตครับเพื่อที่จะเอามาใช้ skill นะครับ skill เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูในตัวเกมแล้วกันนะครับตรงนี้มันยังดูไม่ได้เนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลนั่นเองครับเพื่อที่จะอัปเกรดเลเวลให้เราเก่งนะครับเราก็สามารถไปซื้อพวกแท่งอ่าพวกขวด อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ได้นะอ่าไปซื้อที่ไหนก็ไปซื้อที่ shop หรือร้านค้าที่ผมพาเพื่อนไปดูนั่นแหละนะครับคือสัญลักษณ์พวกนี้เลยครับมันจำเป็นต้องได้ใช้พวกสล็อตสีอย่างนี้ครับผมยิ่งเราหาสล็อตหรือสีอ่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสนะครับโอกาสออกเราก็จะเก่งนะครับเวลาแข่งขันเดี๋ยวเราค่อยไปดูครับ โอเค อันนี้เราเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับผมเราจะล่าตัวแต้มนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับว่า เจ้าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยประมาณไหนนะครับผมมองว่าเกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับการหาเหรียญก็หาค่อนข้างง่ายนะแค่เราเอ่อมีตั๋วนะครับตั๋วนี้นะตั๋วนี้เข้านะครับเราเนี่ยจำเป็นต้องเล่นแล้วก็เพื่อที่จะ ใช้ตั๋วนี้นะครับเพื่อที่จะล่าแต้มล่าแต้มแล้วก็เอาไปอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็การที่จะล่าแต้มเพต้าเนี่ยก็ต้องใช้เพชรนะครับเพื่อที่จะซื้อตั๋วนี้เข้าไปพอเราซื้อตั๋วนี้เข้าไปไปแข่งแล้วก็ earn ได้แต่เราต้องติดหนึ่งในสี่นะครับเราถึงจะได้ตัวเหรียญนะเพื่อที่จะ earn นะ อ่านี่ก็เป็นตัวเกมครับอันนี้ก็คือสล็อตครับอ่าสล็อตเนี่ยเขาจะ หมุนให้เราฟรีเลยนะครับแล้วสล็อตเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้เนาะปึ๊บเห็นไหม อ่าก็คือเจ้าตัวสล็อตพวกนี้แหละครับมันจะกลายเป็นแบบว่าตัวสุ่มให้เรานะคือมันจะสุ่มไอ้พวกนี้ขึ้นมาให้กับเรานะครับ เนี่ยมันจะมีสีต่อสีนะแล้วเราดู skill นะครับสีพวกนี้มันต้อง balance กันนะครับอ่าเราถึงจะใช้ skill แบบพวกนี้ได้นะโอเคเราก็เห็นแล้วนะครับอันนี้ก็คือขึ้นเนินโอเคเขาใช้ skill นะอันนี้คือเขาใช้ skill นะครับทางโค้งทางโค้งก็ curve นะครับอ่าพอเรากด curve เนี่ยเราก็จะได้แต้มไปนะครับอ่าก็จะมีการใช้แต้มใช้อะไรบ้างนะครับนี่ อันนี้ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน speed นะครับนี่ อ่า โอเคอันนี้คือแข่งกันสามคนนะครับอ่าแข่งกันสามคน โอเคอันนี้คือทางตรง อืม อันนี้ขึ้นเนินครับขึ้นเนินกดขึ้นเนินครับอืม โอเค speed เราก็ค่อนข้าง speed นะ ทุกๆครั้งนะครับที่เราใช้เนี่ยไอ้สล็อตสีข้างล่างนะมันก็จะหมดไปด้วยนะครับเห็นไหมอ่ามันก็จะหมดไปด้วยนะครับ คือพยายามอย่าใช้บ่อยนะครับ พยายามเอาไว้ใช้แบบรอบสุดท้ายอะไรแบบนี้นะ เฮ้ยที่หนึ่งทำไมมันไวจังวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูดิที่หนึ่งข้างบนนะครับ คือสี สีตรงนี้เราหมดนะ เราเลยไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ เดี๋ยวเราต้องรอ point นะครับ อ่า เราต้องรอ point มันขึ้นครับ โอเค นี่คือ รอบที่สองนะครับ อ่า พอมันจบเส้นชัยมารอบต่อไปเนี่ย แต้มตัวนี้เราก็จะมานะครับ อ่า curve ครับ อ่า speed curve เนี่ย โอเค speed up นะ อันนี้คือเราใช้จังหวะที่ดีนะครับ อ่า มันก็เลยจะทำให้ความเร็วของเราเนี่ยวิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นเนินนะครับ อ่า ยังไม่ใช้นะ อ่า ยังไม่ใช้ไม่ใช้ครับ เนี่ยรอใช้ตรงนี้ครับ โอเคปุ้ย ขึ้นเนินครับผม โอเค เฮ้ย อันนี้ลงเนินนี่หว่าไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ใช้ skill ผิดนะครับ โทษทีนะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเรารอทางตรงครับ พอทางตรงเราค่อยกด speed นะ อันนี้ทางตรงครับ ไป โอเค เราได้ที่สองนะครับ แพ้ที่หนึ่งแบบขาดลอยเลย ไม่เป็นไรครับ อ่ะพอสรุปเข้ามาครับ เราก็จะได้แต้ม point นะครับ อันนี้คือ reward ของมันนะ อ่า นี่คือ reward ครับผม โอเค นี่คือตัวเกมนะครับ อ่ะเราก็จะเอาแต้มตัวนี้แหละครับ เพื่อที่จะเอาไปซื้อของใน shop นะครับ อ่า ใน shop ก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้ก็อัพได้นะครับ
อีเวนต์
อ่ะหนึ่งพันสองร้อยนะครับ อ่า ซื้อ ซื้อเลยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวลอง test test ซื้อนะครับ เราก็เข้าไปดูใน item นะ อ่า แล้วก็ไปกดใช้นะครับ ไปกดใช้นะ ปึ๊บ นี่ก็ได้สอง สองชิ้นนะครับ เพื่ออัพ อี พี ให้กับเพต้าของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเพต้าของเราครับ ปึ๊บ อ่า intro นะครับ อ่าเลือกก่อน เลือกก่อน ปึ๊บ อ่า แล้วก็กดอัพเลเวลตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมขวดที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้พันสองนะครับ เราก็มาอัพตรงนี้ครับ กดติ๊ก กดติ๊ก กดติ๊กก่อน อ่า อันนี้แปดนะครับ แปดขวดเลยนะ ปึ้ม โอเค เราได้มาเลเวลหกแล้วนะครับ เต็มก็คือเลเวลสี่สิบนะสำหรับตัวอ่าละครที่เป็น NFT นะครับ และเรามาตกลงกันครับ คนที่สามารถนะครับคอมเมนต์เกมนี้ได้ได้ถูกใจที่สุดนะครับสำหรับแอดนะ แอดจะเป็นคนเลือกเองครับ ห้า ท่านเท่านั้นนะครับ จะได้ตัว NFT คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับที่เพื่อนๆถูกใจและมีความเกี่ยวข้องกับเกมนี้นะครับผมอย่าลืมกันแล้วกันกดคอมเมนต์ครับและเงื่อนไขของเราอยู่สี่ข้อนะไลค์ Subscribe แชร์และก็แคปหน้าจอครับแค่นั้นเองครับสำหรับผู้โชคดีห้าท่านอย่าลืมครับแจกฟรี ห้า NFT โอเคผมฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยถ้ามีอะไรดีๆนะครับผมจะนำมาฝากให้กับเพื่อนแบบนี้ครับเราค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับเกมนี้ Meta Run ครับฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยครับ